สวัสดีค่ะ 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 <laughs> สวัสดีค่ะ เย็นวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ฝนตกด้วยทุกคน ทุกคนฝนตกกันไหมบ้านปุ้ยฝนตกนะคะ ฝนตกแล้วก็แอบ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 นิดนึง เพราะว่าต้องแอบแบบระดับแสงอะไม่รู้นะนั่งทางไหนดี นั่งทางไหนไม่ให้แบบแสงมันเข้าเยอะเข้าน้อยหันทางนี้แล้วกันเนาะนะคะ ทุกคนทุกคนสวัสดี สวัสดีค่ะ นี่ใส่ต้มหูพี่พร พี่พรเอาต้มหูมาให้เมื่อตะกี้นะคะ แล้วแบบชอบมาก ถูกใจมาก ชอบมากเวอร์วังชอบปิยสมาชอบเวอร์เวอร์นะคะ ชอบมากนะคะ มีเพชรแพรวๆนะคะ ชอบนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบพระคุณมากแล้วก็เล็บหลุด <laughs> พอเราจะไลฟ์สดแล้วเล็บหลุดทุกคน เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย เออ เล็บหลุดเล็บหลุดเพชรเพิดหลุดหมดแล้วนะคะทำมาประมาณ1 เดือนว้าว4 อาทิตย์เต็มๆนะคะ เพชรเพิดหลุดหมดแล้วเหลือแต่กากเพชรนะคะ เหลือแต่มุกนะคะ ส่วนเพชรหลุด <laughs> นิ้วหลุดนะคะ ทุกคน ทีนี้ วันนี้ปิยสมามีโปรส่งเอ้ยมีส่งโปรอันนี้1,190 บาท ซึ่งฝนตกไปไม่ได้ <laughs> เลยบอกคุณลูกค้าว่าพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้นะคะ วันนี้พอดีไปธุระที่กาญจนบุรีมา ไปธุระที่กาญจนบุรีมานะคะ ก็เลย1,190 บาท ซึ่งเป็นอะไรที่ถูกมาก เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอันเนี้ยมัน300 350อันนี้มัน890มันทั้งหมดเนี่ยมัน1,300เนาะ1,300ตอนนี้ก็จะลด1,190 บาทโอ้เป็นราคาที่แบบว่า เป็นราคาตัวแทนที่ไม่ต้องสต็อกเลยอะ่ะ ดีมาก ดีมากนะคะ แต่ปุ้ยก็บอกน้องไปแล้วแหละว่า เนี่ย ส่งพรุ่งนี้นะ ฝนตก <laughs> สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะโอ้ยคุณแม่นั่งอยู่ในรถแล้วคุณแม่ยังอุตส่าห์แบบว่าดูลูกนะคะอะไรต่างหูสวยไหมต่างหูสวยไหมนะคะต่างหู ชอบปิยสมาชอบอะไรมาเวอร์วังอลังการนะคะ ชอบมากนะคะ ก็คือวันนี้มีโปรแห่งผิวสวยที่ต้องไปส่งแต่ว่าฝนตกนะคะ ก็เลยบอกน้องว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปส่งแล้วกันนะ น้องก็บอกโอเค เข้าใจค่ะว่าฝนตกเพราะว่าที่บ้านน้องก็ฝนตกเหมือนกันนะคะ ก็จะแว้นแมงกะไซไปก็ตอนนี้ 4:36ซึ่งเป็นเวลาที่แฟดดอนคาปิดแล้วนะคะ ทักไปถามที่เพจแฟดดอนคานะคะว่า ปิดกี่โมง ปิด4:30นะคะ แล้วก็เมื่อวานน้องที่ เขาเรียกอะไรนะ ตรงแถวโรงเรียนการอาชีพอะก็เอาตัวนี้ไปหนึ่งเฮ้ยแบบว่าเธอออกทุกวันไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยเธอออกทุกวันไม่ได้นะ <laughs> เนี่ยวันนี้เพิ่งสั่งโปรพี่ฝนมานะคะเพิ่งสั่งโปรพี่ฝนมาแล้วก็ออกเลยนะคะออกเลยเป็นไงดีปะล่ะสั่งโปรพี่ฝนมา3เซต1 3 2ใช่ไหมกินไข่ไป2ลูก <laughs> หนูกลับมาหนูกินไป2ลูกออร์แกนก็แกะให้หนูกินอีก2ลูกเป็น4ลูกบอกออร์แกนพอแล้วนะให้แม่กิน4ลูกไม่ไหวนะ <laughs> เดี๋ยวแม่จะแบบโอ้โหมันเกินไปนะคะทุกคน นี่ปุ้ยเพิ่งสั่งโปร 1,690 บาทสั่งพี่ฝนมา <laughs> แล้วก็ออกไปให้น้องฝันนะคะน้องฝันก็เลยสั่งโปรนี้มา 1,190 บาทโอ้ถูกกันดีจริงๆเลยสั่งโปรเป็นอะไรที่ถูกมากทุกคนจริงๆนะทำไมแบบถึงได้ออกมาแบบเฮ้ยอยากให้ทุกคนสั่งโปรอยากให้ทุกคนแบบ อยากสั่งเป็นสต็อกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันได้กำไรเยอะไม่อยากให้ได้แบบ20-30มาทุกคนเหมือนเราอะเราอยากได้กำไร20-30ไหมแต่ว่าไม่ได้ดู ใช่ใช่ค่ะคือแต่ว่าไม่ได้ดูถูกกำไรที่ว่า5 บาท10 บาทนะ50 บาทก็คือเงินก็คือได้กำไรก็คือเราอยากให้เขาได้เยอะๆนะคะอยากให้ได้เยอะๆอยากให้มาเปิดบิลนะคะถ้าเปิดบิลแล้วคุณจะแบบโอ้โห นะคะซองแบบซองหนึ่งอ่ะได้กำไร100 กว่าบาทนะคะทุกคนอยากให้มาเปิดบิลนะคะเปิดแบบ20ซองอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆไม่ได้แบบว่ากดดันหรืออะไรนะแต่อยากให้เปิดนะคะถ้าคุณรักการออนไลน์คุณรักที่จะลุยนะคะมีใจ แบบมีใจมาเลยอย่างน้องฝันเนี่ยน้องฝันเนี่ยโอเคเลยน้องฝันแบบไฟแรงมากนะคะน้องฝันเขาติดอยู่ที่เขาอยู่ขอนแก่นเขาก็เวลาเขาจะมาสัมมนาที่กรุงเทพสมมุติว่าวันที่10พฤษภาเนาะเขาก็ต้องลา9เดินทางวันที่9มานอนที่กรุงเทพ10สัมมนาแล้วก็นอนอีก1คืน11กับ9 10 11กับได้ไปทำงานวันที่12แล้วเขาทำงานโลตัสเล็กมันแบบเข้าเป็นกะ24ชั่วโมงก็ ปุ้ยไม่รู้ว่าเขาทำงานได้นานหรือยังแล้วก็เขาจะลาได้3วันไหมอะไรอันนี้คือปุ้ยยังไม่ทราบเขาไงนะคะหรือเขามีกฎกติกาเป็นอะไรยังไงอันนี้เราไม่รู้เนาะเราก็เลยบอกว่าโอเค ถ้ามีโอกาสที่จะอยู่3วันได้แล้วมาสัมมนาก็มานะเราอยากส่งพลังเราอยากให้ลูกเราอะมารับพลังจากบอสมารับพลังจากพี่ฝนพี่พรรับพลังจากบอสด้าน้องตอง แม่แอฟพี่พรพี่จ๋าพี่อิ๋วอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลูกเรามารับพลังนะคะเพราะว่าน้องเขาก็เขาบอกเลยว่าเขาชอบแบรนด์นี้มากๆเพราะว่าแบรนด์เนี้ยพลังเยอะมีแต่คนพลังบวก น้องชอบนะคะน้องเขาก็ขายแบรนด์เขาอยู่เขาก็บอกว่าแบรนด์เขาไม่มีแบบนี้นะเราไม่อ้างถึงแบรนด์เขานะแต่น้องเขาเล่าให้ฟังเราไม่ได้เปรียบเทียบเราดีกว่าแต่น้องเขาเล่าให้ฟังว่า แบรนด์ที่หนูขายอยู่คือแบบบังคับมากไม่ดูแลตัวแทนไม่อบอุ้มตัวแทนไม่เข้าถึงตัวแทนมีแต่แบบว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง น้องเขาก็แบบ เนาะอะไรเงี้ยเราก็ พูดไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาชอบแบรนด์เราที่ว่าเข้าถึงคือบอสไม่ถือตัว บอสแบบ ไม่อวดแต่สิ่งที่ฮารุฮาราบอสมีแต่ให้นะคะบอสเราอะไม่ได้ว่ามาอวดแบบฉันขับรถอันนั้นฉันใช้อันนี้มีแต่ของแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้น้องเขาเล่าให้เราฟังนะ ใช่บอสเราอะไม่ บอสเราติดดินมากนะคะใครที่อยู่แบรนด์นี้โชคดีมากนะคะโชคดีมากๆที่ได้มาอยู่แบรนด์นี้เพราะว่าบอสเราติดดินมากบอสเราจะไม่มาอวดนะว่าฉันขับรถอันนี้ฉันใช้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะยินดีต้อนรับมากๆเลยที่จะเข้ามาอยู่กับแบรนด์เราแล้วก็คุณคือคนที่มีบุญมากที่เข้ามาอยู่ทีม บอสพีเพราะว่าบอสสวดมนต์ทั้งบ้านบอสด้าสวดมนต์บอสปุ๋ยสวดมนต์เฮียสวดมนต์พ่อแม่บอสสวดมนต์นะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นแม่ค้าต้องใจหนักแน่นมากมันจะต้องเจอพวกโรคจิต <laughs> เจอบ่อยมากโรคจิตเนี่ยอย่างปุ้ยเนี่ย คือการเล่น Facebook อะเล่นให้มีประโยชน์เนาะการเล่น Facebook ควรเล่นให้มีประโยชน์ไม่ใช่เล่นแบบมาหาสามีภรรยาหาผัวหาเมียกันนะคะ แต่ถ้า จะหาก็แบบหาให้แบบโอเคอะไรเงี้ยหาให้มันแบบน่ารักน่ารักช่วยกันทำมาหากินนะคะโอเคนะแต่ทีนี้ปุ้ยก็จะเจอประมาณว่า พอทักปุ๊บทักปุ๊บทักปุ๊บคือรู้เลยถ้าเขาแบบว่าทักนะชื่ออะไรสวยจังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือรู้เลยเขาไม่มาซื้อของแต่คนที่จะมาซื้อของก็สวัสดีครับ แนะนำอันนี้ให้หน่อยหรือส่งโปรมาเลยเนี่ยหรือถามว่ากินยังไงผมสนใจอะไรเงี้ยอันนี้คือซื้อสินค้าแต่ถ้าไม่ซื้อสินค้าก็จะแบบว่าทักนะสวยจังชื่ออะไรทำอะไรอยู่กินข้าวยังมีแฟนไหมอะไรเงี้ย เราก็จะส่งโปรไปเลยส่งโปรไปปุ๊บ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 เขาก็บอกว่าไม่เอาอยากได้แม่ค้าเราก็บอกอ๋อแพง <laughs> แล้วก็บอกแพงอยากได้ไหมคะยาเลยแพงอะไรอย่างเงี้ยลูกสองพวกอีกสองคนนะคะ มันแพงอ่ะอย่าซื้อเลย เก็บตังค์ไว้กินตอนแก่ดีกว่านะคะแล้วก็อีกคนนึงก็เข้ามาทักว่าทักนะนู่นนี่นั่นทำไมไม่ตอบนู่นนู่นนี่นี่นั่นนั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งโปรไปเลยโปรเดือนนี้มีอันนี้อันนี้อันนี้ให้แล้วเขาก็บอกว่ามีอะไรมียาอะไรที่กินแล้วน้องชายใหญ่ไหมอะไรเงี้ยปุ้ยก็เลยบอกว่าเอายาหม่องทาเลยค่ะ เอายาหม่องทาเลยนะคะมันจะได้ใหญ่ๆบวมๆสมใจนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นโปรตีนของเราไม่ได้กินให้น้องชายใหญ่มีแต่กินแล้วให้มีพลังงานสมรรถภาพทางเพศสูงไม่ใช่สูงหรอกมันเป็นสมรรถภาพทางเพศที่แบบว่า คุณมี เหมือน มีฮอร์โมนเพศมากขึ้นกระตุ้นจากที่คุณแบบ ไม่ค่อยมีสมรรถภาพทางเพศไม่ค่อยมีอารมณ์เรื่องทางเพศนะคะมันก็ไปกระตุ้นไปทำให้คุณอะมีเรื่องทางเพศเพิ่มขึ้นอันนี้คือกรดอะมิโน18ชนิดที่อยู่ในตัวนี้นะคะหนึ่งในนั้นที่ชื่อว่าฟีนิลอะลานีน ฟีนิลอะลานีนนะคะหนึ่งในนี้ที่จะไปทำให้คุณ มีความต้องการทางเพศมากขึ้นกระตุ้นเรื่องการทางเพศความสนใจทางเพศมากขึ้นนะคะจากที่แบบ ไม่มีเลยหรือมีน้อยตัวนี้จะช่วยคุณได้มากนะคะหนึ่งในกรด18กรดอะมิโน18ชอบพูดกรด18อะมิโนมันต้องพูดว่ากรดอะมิโน18ชนิดใช่ไหมซึ่งหนึ่งในนั้นหนึ่งใน กรดอะมิโน18ชนิด นะคะ มันชื่อฟีนิลอะลานีนเนี่ยตัวเนี้ยฟีนิลอะลานีนเอาท่องก่อนชื่อยาวนะคะฟีนิลอะลานีน ตัวเนี้ย <laughs> ชอบ <laughs> ชอบตรงไหนชอบตรงที่เอาอะไรนะ เอาอะไรนะคะพี่จ๋าเอายาหม่องไปทาตะโป๊ยใช่ไหมเรียกตะโป๊ยแล้วไม่เรียกน้องชายหรอกชอบถามจังมีมันจะชอบเข้ามาถามว่ามีอะไรกินแล้วแข็งไหมผมไม่แข็งมา10 กว่าปีมีอะไรให้มันใหญ่ไหมมีอะไรให้มันโด่ไหมเฮ้ย อีฉันไม่ได้ขายยาใหญ่ยาโด่นะอีฉันแค่ขาย อาหารเสริมที่ให้มันมีสมรรถภาพทางเพศเพิ่มขึ้นให้มีความสนใจเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนอย่าหาทำอย่ามาหาถามปิยสมัยก็ ตอบไปตามความคิดนะคะอีฉันไม่ใช้คำพูดสลวยสวยหรูนะอีฉันก็ไปตามภาษาอีฉันแหละว่าอีฉันจะตอบยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแก่แล้วนะอีฉันไม่ใช่สาวๆที่แบบว่าอุ๊ยพูดอะไรอะเขินจังเลยอีฉันลูกสองแล้ว อีฉันก็จัดกลับไปนะคะเดี๋ยวหากรรไกรก่อน กินไข่แล้วเฮงเฮงปังปัง <laughs> ใช่ใช่เพราะว่าไข่ของพ่อ พ่อหลักเมืองนะคะซึ่งเป็นพ่อของปุ้ยนี่แหละเราก็คิดตู่ไปก่อนเพราะว่าแม่ปุ้ยไปขอปุ้ยมาซึ่งก็เป็นลูกท่านเลยเนอะเพราะว่าเดี๋ยวหากันไกลก่อน เพราะว่าแม่ก็ไปขอปุ้ยมาจาก เจ้าพ่อหลักเมืองแล้วเจ้าพ่อหลักเมืองก็มาเหยียบอกแม่คือแม่ยังไม่รู้หรอกว่าท้องแม่ยังไม่รู้ว่าท้องแม่ก็เจ้าพ่อหลักเมืองก็มาเหยียบอกแม่บอกว่ากูให้ลูกมึงแล้วทำไมมึงไม่มาแก้บน แม่ก็บอกว่ายังไม่รู้เลยว่าท้อง เจ้าพ่อหลักเมืองมาทวงแล้วเจ้าพ่อหลักเมืองมาทวง ของแก้บนแล้วแต่ไม่รู้ว่าแม่บนอะไรไว้ลืมถามนะคะแม่ก็เล่าให้ฟัง แม่มาเล่าให้ฟังตอนโต แม่มาเล่าให้ฟังตอนโตนะคะแล้วทีนี้ ป้าของปุ้ย ป้าของปุ้ยอ่ะเขา ชอบปฏิบัติธรรมเขาชอบนั่งสมาธิเขาก็จะแบบจะมีเซนส์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าก่อนที่ป้าจะเสียชีวิตนะก่อนที่ป้าจะเสียชีวิตป้าบอกว่าเจ้าพ่อหลักเมืองอ่ะรักลูกสาวคนนี้มากทำไมลูกสาวคนนี้ไม่ค่อยไปหาพ่อเลย จริงจริงเลยปุ้ยไม่ค่อยกลับเมืองกาญนะคะปุ้ยไม่ค่อยกลับเมืองกาญก็เพิ่งจะได้ไปไหว้วัน จำไม่ได้วันนั้นไปธุระ อ๋อแฟนปุ้ยพี่จอร์จเอากีตาร์ไปทำที่เมืองกาญแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ยไหนๆนานๆเรามาเมืองกาญทีน้องหนึ่งเนาะเราก็ไหว้พ่อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แวะไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองนะก็ไหว้ก็ไม่ได้อะไรก็แบบก็คือไหว้คือแบบ พ่อคือเราก็เรียกพ่อแหละนะคะคือพ่อหนูมาไหว้แล้วนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็กราบขอพรหนูอะทำธุรกิจทำโบต้าพีเป็นตัวแทนอะไรเงี้ยก็ขอให้หนูแบบมีความรุ่งเรืองเพราะเราทำงานสุจริตมีความรุ่งเรืองนะคะก็ขอพรพ่อว่า ให้ลูกอ่ะ ขายดิบขายดีเพื่อที่จะมีน้ำมัน มีเงินนะเติมน้ำมันมาหาพ่อได้ทุกๆเดือนนะคะ ก็มีความโชคดีแล้วคือวันนั้นน่ะ วันที่บอสด้ามีการจับรางวัลเนาะบอสด้ามีการจับรางวัลก็ ตอนเช้าก็อธิษฐานบอกว่า จุดธูป16ดอกจุดธูป16ดอกหันไปทางพ่อหลักเมืองก็จะหันไปทางนู้นเพราะว่าบ้านปุ้ยอยู่ทางนี้เมืองกาญอยู่ทางนู้นก็จะหันไปทางนู้นแล้วก็บอกว่า พ่อคะวันเนี้ย ชื่อของลูกสาวอ่ะก็บอกชื่อนามสกุลของลูกสาวอ่ะได้ไปอยู่ที่การจับฉลากรางวัลของโบตาพีนะคะขอบารมีพ่อช่วยให้ลูกได้เงิน 10,000 บาทด้วยเถิดเฮ้ยแล้วพอแบบ บ่ายอ่ะบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยเธอมีชื่อเราแบบ เล่นใหญ่มากเล่นใหญ่มากแล้วทีนี้ปุ้ยก็เคยดูเรื่องอะไรนะ The Ghost อะไรอะที่อาจารย์อะไรกาส้มเช้งแล้วก็ใครอีกคนผู้ชายอะที่เขาคือเคยดูผ่านๆแหละนะคะที่เขาบอกว่าเจ้าพ่อหลักเมืองถ้าจะมาแก้บนให้ถวายไข่หนึ่งให้ถวายไข่ต้มอะไรเงี้ยแต่ปุ้ยก็คือไม่ได้บนนะปุ้ยแค่แบบขอพรพ่อว่าขอให้หนูได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้ปุ๊บเรานึกในใจเลยว่าเฮ้ยเราต้องไปถวายไข่100ฟองแล้วแหละ เราก็เลย วันไหนป๊าว่างวันไหนสามีว่างก็ ชวนเขาไปนะคะชวนเขาไป ที่ไปพอดีเมื่อวานน่ะตอนแรกว่าจะไปเมื่อวานแล้วเมื่อวานที่โรงเรียนปุ้ยเขามี รับเด็กนักเรียนเนาะก็เลยไปวันนี้ก็ฉุกละหุกพี่เขาก็ต้องรีบกลับมาเล่นดนตรีที่สวนกล้วย แล้วทีนี้พี่ฝนเขาก็ตามไปก็ พี่ฝนเขาก็ตามไปทีหลัง ก็เลยไม่ได้นั่งไลฟ์สดไม่ได้นั่งเมาส์กันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเรารีบกลับเงี้ยเพราะพี่เขารีบไปเล่นดนตรีแล้วพี่ฝนก็เพิ่งจะมาหาปุ้ยเมื่อกี้ก็แบ่งไข่ไปนะคะใครที่ไม่ถือคือเราไม่ได้ไหว้ผีไหว้สางนะมันเป็นไข่ต้มที่เราถวายพ่อหลักเมืองพ่อหลักเมืองก็เป็นเทพแหละเป็นเทพเป็นเทวดาที่แบบว่าต้องมีฤทธิ์มีบารมีขนาดไหนที่ปกครองจังหวัดได้จริงปะ โอ้ต้องมีฤทธิ์มีเดชขนาดไหนต้องมีบารมีขนาดไหนเพราะฉะนั้นใครที่ถือก็ไม่รู้อะ ปุ้ยไม่รู้เรื่องแบบนี้แล้วแต่ปุ้ยไม่ถือเพราะว่าเป็นเทพเป็นเทวดานะคะแต่ว่าปุ้ยไม่ได้รู้เรื่องลึกซึ้งเรื่องเทพเทวดาเรื่องแบบลี้ลับอะไรอย่างนี้ไม่ลึกซึ้งนะคะปุ้ยไม่สามารถเข้าใจได้ลึกซึ้งแล้วก็ไม่ได้ศึกษาด้วยก็พรุ่งนี้วันพระก็จะถือศีลแปดถวาย นะคะถวายพ่อหลักเมืองนะคะให้พ่อได้ หว่านพืชหวังผลหวังด้วย <laughs> ช่วยให้พ่อช่วยให้ลูกสาวคนนี้ ขายโบทพีดีๆวันนี้ปุ้ยก็ไปขอพรอีกว่า เดือนนี้เดือนเมษาเนี่ยขอให้ขายกาแฟหมด100กล่องขายโบตพี100ซองแล้วก็ปุ้ยเปิดโบตพีพัดมา20ซองเงี้ยปุ้ยก็แบบขอให้มีเงินที่จะเปิด100ซองแล้วก็ขายหมดในเดือนนี้อะไรเงี้ยก็ขอพรได้ไม่ได้ไม่รู้ได้ไม่ได้ไม่รู้คือเราขอพรแล้วเราก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะ การขอพรเราก็ไม่ได้อยู่เฉยๆเราขอพรแล้วเราก็ต้องขยันโพสต์ขยันขายนะคะเราไม่ได้ขอพรแบบ ขอพรแล้วนอนเฉยๆใครจะมาให้ใครจะมารู้ว่าเราขายสินค้าใช่ปะเราขอพรแล้วเราก็แบบ เอาสู้ลุยนะคะฉันจะเอาเงินล้านนะคะฉันจะเอาเงินหมื่นเงินแสนฉันจะเอาเงินล้านนะคะ แล้วก็ปนกันแล้วเนี่ยแล้วอีฉันก็หาไม่เจอ ปนกันแล้วอีฉันหาไม่เจอแล้ว โปรตีนนี่ฉันจะกินโปรตีน แล้วฉันก็หาโปรตีนไม่เจอโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะคะทุกคนนี่ทุกคนงานผิวต้องมีผิวต้องมาใครอยากผิวสวยนะผิวสวยออกแดดไม่ดำออกแดดออเรื่องออร่าผิวใสผิวงามไอผิวงามผิวเงาสวยงามนะคะอันนี้ช่วยผิวเงานะอันนี้ช่วยผิวเงาอันนี้ช่วยผิวกระจ่างใส อ่ะที่ปุ้ยแกะแล้วอยู่ไหนเนาะอันนี้ช่วยผิวกระจ่างใสนะคะทุกคน กินมาซองที่7แล้วเนี้ยซองที่7แล้วแล้วก็ มันเห็นผลแหละเพราะทุกคนจะทักเลยว่า ผิวดีมากผิวใสมากทำไมต้องเอียงหัวหนักค่ะมัดผมแล้วหนักหัวนะจ๊ะทุกคนนะคะวันนี้จะได้วิ่งไหม อากาศแบบโอ้โห 5 โมงเย็นแล้วฝนมันลงเม็ดน่ะ วันนี้คงไม่ได้วิ่งนะคะวันนี้ก็ออกกำลังกายที่บ้านเอานะคะวันนี้กินเยอะวันนี้ไปกินคาราเมลที่คาเฟ่มาวันนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยว2 ชามนะคะ <laughs> ใครว่าปุ้ยกินน้อยใครว่าปุ้ยอดข้าวไม่จริงนะคะกินเยอะแล้วก็ กินไข่ต้มไป4 ฟองนะคะทุกคนที่กินไข่ต้มปุ้ยขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ กินก่อนกินก่อนกินโชว์ก่อนกินโชว์ก่อน เมาจนน้ำเย็นแล้วว่าทุกคน จากที่แบบว่าคนพูดไม่เป็นคนอายคนเขินหน้ากล้องนะคะก็พี่ฝนก็กระตุ้นพี่ฝนเป็นแม่ทีมที่กระตุ้นให้ลูกได้ออกมามีตัวตนนะคะการไลฟ์สดนะคะเป็นสิ่งที่มีตัวตน <laughs> เป็นสิ่งที่มีตัวตน <laughs> ทุกคนคะปุ้ยไปลบเพื่อนปุ้ยไปลบเพื่อนที่ เชื่อไหมว่าไปเจอเพื่อนบางคนที่1 มกราคม 2019นี่มา2021แล้วนะคะ ไปเจอแบบ 2019 หุ้ยตายแล้วอีฉันดองไว้ตั้ง2 ปีฉันดองไว้หลายปีมากอะไรอย่างเงี้ยก็ไปลบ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 เสร็จแล้วก็ มีคนเข้ามาแบบว่าเป็นเพื่อนรับทุกคนตอนนี้เต็ม 5,000 คนแล้วนะคะใครที่ไม่สามารถรับได้โปรดขออภัยตอนนี้เต็ม 5,000 คนแล้วแล้วก็จะลบคนที่เข้ามาถามว่ามียาน้องชายใหญ่ไหมมียาน้องชายอึดไหม อะไรอย่างเงี้ยก็จะบล็อกแล้วก็จะบล็อกคนที่ เข้ามาถามเข้ามาจีบนะคะเราไม่ให้จีบ เราให้ซื้อของอย่างเดียวเราไม่ให้จีบ จีบได้พอกรุบกริบน่ารักนะไม่เกินเลยนะไม่เกินเลยแบบว่าเธอ พูดถึง <laughs> เราจะเล่าให้ฟัง เราจะเล่าให้ฟังทุกคน อายุ 29 ทักมาเธอทำอะไรอยู่ทักมาตี 3 ตี 4เออแล้วเราก็เป็นคนไม่ปิดเน็ต เพราะว่าเราอะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ไม่เกี่ยวกันหรอกปิดเน็ตก็ตั้งปลุกได้ เราเป็นคนโรคจิตเราไม่ปิดเน็ตเองอะไรเงี้ย เออเขาก็ทักมาเว้ยเธอชื่ออะไรนู่นนี่นั่น เราก็ส่งแต่โปรไป ส่งแต่โปรไป เราไม่คุยส่วนตัวเลยนะ เราส่งแต่โปรไปเอานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออพร้อมโอนไหมพร้อมโอนไหมพร้อมโอนยังเออพร้อมโอนไหมเขาถามว่าถ้าโอนแล้วเป็นแฟนไหมเราก็บอกไม่เป็นเขาก็ถามว่าทำไมคิดแต่เรื่องเงินทำไมเอาแต่เงินปุ้ยบอกอ้าวโลกหมุนรอบด้วยเงินนะอีฉันมีลูกสองคนอีฉันหาเงินเลี้ยงลูกอีฉันหาเงินเลี้ยงลูกถ้าไม่เอาเงินอีฉันจะเอาอะไรเลี้ยงลูกลูกกินข้าวลูกต้องใช้เงินซื้อขนมเขาก็บอกว่าโอนแล้วได้เป็นแฟนไหมเราบอกเราไม่เป็น แล้วเราก็ถามว่าพร้อมโอนยังพร้อมโอนยังอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราอะ เออปุ้ยก็บอกซื้อสักซองหนึ่งส่งฟรีซื้อโปรก็ได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาบอกเดี๋ยวเราอะเลี้ยงหมูเดี๋ยวเราอะขายหมูไปซื้อนะเราก็บอกไม่เอาอะเราสงสารหมูเขาก็บอกเธอไม่ได้ขายเธอไม่ได้ขายเราขายเราก็บอกไม่เอาอะแล้วเขาก็บอกว่า เราพร้อมเป็นสามีเธอมากเลยนะ <laughs> เราก็บอกโอ้เราไม่อยากมีสามีเราไม่อยากมีแฟนเออเขาก็ถามว่าแต่เราอะ พร้อมเป็นสามีเลยนะเราก็บอก แล้วเขาก็บอกว่าเราอะจะเลี้ยงหมูอะ เลี้ยงเธออะไรเงี้ยเอ้ยเราจะขายหมูเลี้ยงเธอแล้วเขาก็ส่งรูปลูกหมูมาแล้วก็ ไม่เอาอะไม่ต้องเลี้ยงเราซื้อของเราพอเธอไม่ต้องมาเลี้ยงเราเธอไม่ต้องมาเป็นสามีเราเราไม่เอาสามีเราไม่ชอบเออเราไม่อยากมีสามีเราไม่อยากมีแฟนเราก็พูดแบบนี้ <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราอะอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานกันนะเราก็บอกจ้าแล้วเราก็บล็อกไปเลย <laughs> เออก็ตลกดีนะคะน่ารักดีเออให้เขาไปหาเมียคนอื่นนะเออเรา ข้างบ้านเรามีนักดนตรี <laughs> เออแล้วก็แปลกนะเวลาเราไม่ไลฟ์สดเขาก็ไม่เล่นดนตรี เหมือนเขารู้แหละว่าเราไลฟ์สดแล้วเขาก็จะมาเล่นดนตรีเด็กเด็กน้อยเด็กอนุบาลหนึ่งเด็กน้อยน่ารัก น่ารักดีนะคะ เขาก็จะตีกลองให้เราพูดเป็นจังหวะอะไรเงี้ยนะคะทุกคนนี่ทุกคนเราจะกินพลังงานนะคะวันนี้พลังงานหมดนั่งรถเฉยๆก็เพลียแล้วนะคะสามีเราให้กินก็ไม่กินเนาะเราจะให้กินโปรตีนก็ไม่กินคือเมื่อคืนเราไปเล่นดนตรีกลับมาก็ดึกเมื่อคืนไปเล่นดนตรีกลับมาดึกแล้วก็ตื่นเช้าขับรถไปเมืองกาญแล้วก็ขับรถกลับมาก็ยังไม่ได้พักเลยก็ไปเล่นดนตรีต่อที่สวนกล้วยนะคะทุกคนวันนี้ใครอยู่สวนกล้วยฝากผลงานมหาไทยด้วยนะทุกคน สามีเราเอง <laughs> รักเขาไปละบ๊ายบาย